สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ จะมาพูดถึงเรื่องความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับร้านทองชื่อดังนะครับ นะครับ ได้ข่าวว่ามีการตรวจเกี่ยวกับเรื่องปริมาณทอง ส่วนผสมทองนะใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว นะครับนะ ถ้าพบว่า นะครับปริมาณทองส่วนผสมทองไม่ถูกต้อง และไปสอดคล้องกับ นะครับการไลฟ์สดนะครับนะนะฮะเราก็ไปดูนะครับว่าเขาไลฟ์สดยังไง นะคราวนี้ TikTok เนี่ยมันไม่มีการบันทึก หน้าจอไว้นะครับในขณะที่มีการไลฟ์สด ดังนั้นหากผู้เสียหายหรือว่าตำรวจจะดำเนินคดี หรือสคบดำเนินคดีเนี่ยมันจะต้องเอาไอ้ตัว บันทึกไลฟ์สดเนี่ยประกอบด้วย นะสมมุติว่ามันไม่มีปุ๊บเนี่ย นะการจะไปพิสูจน์ว่า เเขาโกหก นะหรือหลอกลวงหรือปกปิดความจริงเนี่ยมันก็พิสูจน์ยากนะนะครับนะเพราะเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหาพยานหลักฐานนะครับลำพังเพียงไปนั่งออกรายการโหนกระแสเดินสายออกทีวีเนี่ย มันช่วยอะไรไม่ได้ นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับผู้เกี่ยวข้องมาก็คือว่าก็ต้องไปดูว่าตอนเขาไลฟ์สดเขาพูดว่าอะไรมีการแคปหรือบันทึกหน้าจอไว้ไหมเพราะระบบ TikTok เนี่ยมันจะไม่มีการบันทึกไว้ นะตรงนี้สำคัญมาก นะครับนะลำพังแค่คำพูดอย่างเดียวของผู้เสียหายเนี่ย จะดำเนินคดีก็คงจะเป็นเรื่องยากอันนี้ก็ในพูดถึงเรื่องการดำเนินคดีนะ คราวนี้ข้อหาหรือฐานความผิดที่คาดว่า ที่คาดว่า น่าจะ น่าจะมีการแจ้งข้อหานะครับเท่าที่ผมคุยกับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่ง นะอาจจะเป็นการฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชนเพราะว่า นะทำไปทำมาแล้วมันอาจจะเป็นการหลอกลวงประชาชนปกปิดความจริงที่ควรบอกให้แจ้งนะหรือไม่อาจจะเป็นความผิดทางการค้านะครับและที่สำคัญอาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องสคบโฆษณาเกินจริง นะทำให้คนสำคัญผิดผลิตสินค้าออกมาฉลงฉลากไม่ถูกต้องอะไรเนี่ยมันก็จะมีโทษจำคุกเต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งปีนะครับและนอกจากนี้การนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะมันก็อาจจะมีพรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่ง นะครับก็ดูกันต่อไปนะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและหลังจากนี้มันอาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินสรรพากรต่างๆตามมานะดังนั้น นะเจ้าของร้านขายทองออนไลน์รายนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะก็คงต้องสู้คดีไปแต่ผมก็มั่นใจว่าเขาคงเตรียมทนายไว้พร้อมแล้ว เห็นว่าดีมีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆให้พี่เดด้วยครับจุกรูจุกรู